นำหัวไชเท้ามาทำเส้นเล็ก แล้วก็นำไปผัดกับหมูนุ่มๆสูตรเจ และเทคนิคในการเพิ่มความหอมของการผัด ผมจะใช้กระทะเหล็กเผาตาตีมือในการผัดครั้งนี้ เมนูนี้มีวัตถุดิบเป็นเห็ดออริจิหั่นชิ้นแบบนี้แล้วก็ทุบทุบทุบและเส้นเล็กที่จะใช้ก็เป็นเส้นจากหัวไชเท้านะครับ ให้ทำแบบนี้เลย เมื่อได้เส้นเล็กจากหัวไชเท้าแล้ว เราจะโรยเกลือคลุกเคล้าให้เข้ากัน จะเป็นการเพิ่มความเหนียวนุ่มของเส้นนั่นเอง ระหว่างพักเส้นรอไว้ไปซอยพริก ซอยหอม เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วให้นำกระทะเหล็กเผาตาตีมือ วางตั้งไฟให้ร้อน สเปรย์น้ำมันมะกอกสักหน่อย แล้วก็นำเห็ดออริจิไปผัดจนมันเหลืองสวยแบบนี้แหละครับ ส่วนซอสผัดก็ตามสูตรที่เขียนไว้ให้ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผัดเส้นเล็กหัวไชเท้ากันนะครับ ให้มันมีความหอมลดความขมและความเผ็ด ซอยก้านผักชีฝรั่งลงไปพริกที่ซอยเทลงไป แล้วก็นำเห็ดที่ผัดไว้คลุกเคล้าลงไปเลยล่ะครับ วันนี้ความหอมอร่อยนี่ต้องยกให้กระทะเหล็กเผาตาตีมือนี่แหละครับ กระทะทรงบาตรลื่นแบบไม่มีสารเคลือบ แบบนี้จะทอดจะผัดจะต้มได้หมดครับ ใครที่กดซื้อมาแล้ว พร้อมใช้งานได้เลย ใช้ครั้งแรกก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน หรือหลังจากทำอาหารเสร็จแล้วก็ล้างตอนที่มันร้อนเลยก็จะทำความสะอาดง่ายขึ้น ใช้แค่น้ำเปล่ากับฝอยขัดหม้อก็พอละครับ เช็ดน้ำตั้งไฟให้ร้อนจนมันแห้ง แล้วก็เคลือบน้ำมันเก็บไว้ แต่ถ้าใช้ทุกวันก็ไม่ต้องเคลือบนะครับ ไม่เป็นสนิม ความอร่อยง่ายๆ